อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะพากันมาตกแต่งป่ากล้วยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้มัน สะอาดหูสะอาดตาอย่าให้มันหกหลายนะครับ โดยการตัดแต่งใบที่มันสอยมันตายมันบ่งามออกนะครับ ก็เลยมัดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเป็นสวนกล้วยนะครับ เนี่ยตัดแต่งออกแล้วก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สุดเป็นนอก็ขึ้นไปนะครับ ว่าที่ขยายอยู่แต่บ่มีเวลาพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ได้กลับเข้าไปดูแลร้านค้าอีกแล้ว <laughs> คนขายของได้งานใหม่เปิดอาลาด นะ <laughs> ครับสมิงดำกับ เมียได้งานใหม่เปิดอาลาดเลยนะครับตอนกลับไปดูร้านค้าที่เขาเดี๋ยว พอมีเวลาว่างก็เลย มาหยางอันนี้นะครับ นะครับนอกล้วย เหมาะที่จะไปเฮ็ดสังเคราะห์เอ้ยยังก็ล่ะจุลินทรีย์นอกล้วยอันนี้พาพี่น้องย่างเบิ่งจะเข้าเนาะ เปิดตะไคร่มันจะก่อยไง ไปจะตัดส่งแม่ค้า ตลาดอยู่ มาเขียบมาพี่น้องอ่ะ ทางนี้ก็บ่าวสอนทาไรได้เอาน้ำบักจับมา ขึงให้หูแนวเขตแนวแดนแล้วบัดนี้ ปลากล้วยสะอาดหูสะอาดตาดิพี่น้องไป สะอาดหูสะอาดตาแล้วเป็นกิจลักษณะแล้วบ่หกคือจะเขา บ่หันบ่กล้าซ่องเข้าไปเบิ่ง ย่านบักอ่างซับหน้าผาก หน่อยนา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งจะเข้าเนาะ อ่าแรงรักกำลังรักกันมันได้แก้วแฟมิลี่ละ เป็นผู้มาจัดการ โอ้ต้นนี้หลายหมากเลยพี่น้อง เขียบ ออกพรรษาคงจะสุก อืมเออจังสีมันจะคือ หัวคือสวนเนี่ยว่าหันปัดดงเสือไป ไอ้แก้วมาทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับชาวทุ่งนะมาแปะแปะแม่แม่เฟื่อไป นะครับยาก ลงไปบนข้างล่างเนาะ อันนี้ก็แม่น หญ้าลูซี่เอาไว้เลี้ยงงัว ปลากล้วยเขาเปลี่ยนด้วยพี่น้องมัน เดี๋ยวจะทำความสะอาดละ เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาเลย อืมจังสีนี้มันจะเป็นตะขึ้น <laughs> ตะไคร่ก็ไม่ตะก่อนใหญ่ๆนะ ต้นใหญ่มัน เบานิดหน่อยคนเลี้ยงงัวตัดไปให้งัวเบิดจงแต่นอมันไปให้มันระบ่จะขึ้นมาเลย <laughs> โอ้หญ้าลูซี่งามพี่น้อง งัวมักมักเลย เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวตัดตัดตัดไปให้งัวเนาะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ สมออกหมากออกผลแล้วก็มี นะยังบ่ทันแล้วพี่น้องนะครับแล่นมาเฮ็ดมือละเล็กละหน่อย แล่นไปแล่นมาแล่นมาแล่นไปเนาะ สวนกล้วย สวนพุ่นก็หกคือพ่อหกคือกันสวนพุ่นก็ได้ นะพาพี่น้องย่างเบิ่งอันนี้เป็นสวนกล้วยที่เขาได้มาทำความสะอาดเนาะ ไหนเบิ่งสวนตัวนี้ไป ยินได้แก่ว่ามักอื้อเป็นหมากแล้วท่านแม่นบ่ ที่จริงฟักทองเป็นพืชที่บ่เหมาะที่จะปลูกยามฝนเนื่องจากว่า มันหึมนะครับน้ำมันบ่มักความชื้นหลาย นะครับแต่ก็ปลูกได้เยอะหรอกแต่ต้องอาศัยความเพียรแหน่จักหน่อย เดี๋ยวได้แก้วว่าเป็นหมากเลยท่านไปเบิ่งเนาะ ฟักทองนี่ โดดไปโดดมาอย่างพี่น้อง หญ้า กำลังขึ้นเนาะเกี่ยวให้งัว งัวสิบสี่ตัวหญ้าหาไร อ่ะมีหยังเปลี่ยนแปลงนะบ่ได้มาใกล้โดนแล้วสวนเฮาก็ได้ มันจะแก้วได้เอาน้ำปุ๋ยน้ำหมักมูลงัวมาหดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็เริ่มเขียวขึ้น นะครับ ฝรั่งกิมจูนี่เป็นจะได้กินบ่โอ้โหหมากพี่น้อง เอาติดหมากแล้วบ่นี่พี่ ถือว่าติดหลายเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวมัน นั่นขึ้นจะน้อยก็สิได้ทำการห่อผลซะตัวบ่นี่นะครับต้องได้มาเบิ่งอยู่เรื่อยๆ บ่ซั่นกระรอกสิเอาไปสันก่อนกระรอกหลายๆพี่น้อง กระรอกกระจ้อนกระแตไหม นั่นน่ะมากินนั่น หมากละมุดเบิด นะครับ มันเห็นเป็นมองแหล่งอาหารมันบ่อุดมสมบูรณ์มันมาบ่ โอ้หมักสีดาพี่น้อง ฝรั่งกิมจูพะนะติด ติดลูกติดหมากหลายๆเมียนเบิดเลย อ่ะครับมี อาจารย์เพิ่นแนะนำว่าให้ตัดใบออกเด้อใบหลายโพดหมักฝรั่งอันนี้มันอยากบ้าใบว่าซั่นอ่ะก็เลยบ่มีเวลาตัดซะละก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นหมากซะก่อน นี่พี่น้องหมาก ฝรั่งกิมจูเอาจะได้จะได้ทำการห่อเนาะห่อผล คันเฮาห่อหมากก็จะได้หมากสวยสีงามเป็นตาแซ่บ คันบ่ห่อกะลอกก็จะไปสันก่อน นะครับ อ่ะท่านนี้ก็เดี๋ยวมาทำความสะอาด เอาหญ้าเอาข้าออกให้ในจังหน่อยพอเบิ่ง มาพริกเฮานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งป้ามาอื้อพี่น้องนะครับยายแก้วแฟมิลี่ว่ามาอื้อเป็นหมากหลายๆว่าซั่น หมากไงบ่ ฮะมะเขือ ติดหมากก็เลยพี่น้องมะเขือพอได้เก็บกระปนกับแก้วอยู่ อันนี้ก็ละมุด โอ้ละมุดหน่อยดกเต็มต้นอยู่ เนี่ยมะฮุงตัวนี้ปลูกพ่อมันกับทั่วฟักเหย้าหลุมแรกนะพี่น้องนะ นะติดดอกแล้ว ติดดอกแล้วนะ จนนั้นก็เป็นหมากซะจ้ะ อื้อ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  นี่ก็ละมุดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องนะครับ มันคงจะได้กินทั่วละช่วงเกี่ยวเขาไปละ นู้นหมากพี่น้องพอ อุบัติ ดกดีดกดี ปุ๋ยหมักเขานี่ได้ผลเนี่ย ปุ๋ยหมักออกฤทธิ์แล้วบ่เนี่ย พี่น้องเบิ่งหมาก งานนี่งานเดียวเนี่ยในงานน้อยๆแค่แลหมากเป็นเศร้า นะคงจะได้หาเนี่ยมาค้ำเนาะเพราะสัน หัก ไปไป เบิ่งกัน มักอื้อดูใจแก้วว่าโอ้โหหนหมนหกเลยพี่น้องไป โอ้ตัวนี้ก็ติดหมากขึ้นกันพี่ ไปเอาหมักเผาก็กำลังไง โอ้หกหกหกนะหมักพริกนี่ หมักพริกหมักเขือสวนหน้าฝนก็จะประมาณนี้พี่น้อง มันเขาติดหมาก ละมุดพี่น้องละมุดโอ้โหหมากเป็นปุ่มเลยบัด กินซุมือเก็บซุมือบ่ได้ไปซื้อตลาด พริกเขาโอ้โหหน่วยใหญ่แต่ครับสมปน้อยอยู่เนี่ยเนาะ ครับพี่น้องเลาะสักหน่อยอ้าวมะละกอเราก็จะติดหมากแล้วปลูก เดือนพฤศจิกาพร้อมกับหมักพริกพี่น้องโอ้ติดแล้วตัวนี้นี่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  เห็นไหมนี่ ลูกเล็กๆมะละกอเขา โอ้หมักพริกได้น้ำปุ๋ยเข้าไป สั่งข้อเสียง บ่ทันได้หดเอามานั่งเฝ้าซิ <laughs> เอามาเฝ้าไว้ซิ พี่น้อง เนี่ยมะเอื้อ ฟักทองนี่แก้วว่าหมาก บักใหญ่จังซั่นอยู่ไส ฮะเครือเขาสมบูรณ์ดีเด้พี่น้องครับเครือสมบูรณ์ดี นี่เด้นี่เด้พี่น้องนี่เด้ นะครับกำลังทยอยติดหมากเนาะ ใช่ล่ะนวล พี่พี่น้องโอ้โห โอนต้นโอนต้นเห็นแล้ว อ่ะเครือเขาค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับได้น้ำปุ๋ยอ่ะซุ่มเหลืองๆก็เขียวขึ้นเลยได้บัดนะ พี่น้อง เนี่ยหน่วยหนึ่งไหม โอ้บ่ได้หาแนวห้องเนาะโอ้บ่ได้หา ไม่มาห้องบ่ให้อัน จึงขี้ดินจะมันเน่า ฟักทอง อ่ะผู้ใดผมมาหยาง พักขาลงเลยยายแก้วแน่นอน ฮะเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนช่วง หน้าฝน ก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อนะครับ พระอีตูนี่ดอกนี่งามหายงามขาด อู้โอ้ดอกไม้ สวยหรู นี่ยังกินนี่คือใบเจ้าปองจังแปงสิยามันดอกดอกไม้ นะกำลังงามเลยพี่น้องสวนเฮา ครับได้ ฝุ่นได้ปุ๋ยวนบักหุ่งเฮาดกบ่พี่น้อง อ่ะพอได้ตำอยู่เนาะบัดนี้เนาะ นี่น้องไม้ไฟแรง พอต้นนั้นเบิดอายุต้นนี้ก็ต่อเลยบัดนี้พี่น้องนี่ <laughs> ฟักทองเนาะ